การทำใจเป็นนี่ทำยังไงครับ การทำใจเป็นคือต้องยอมรับความจริงของโลกและเข้าใจในสภาวะของโลกและคนให้ได้ก่อน แล้วรู้จักปล่อยวางช่างมัน ความจริงอย่างที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ก็คือโลกนี้เต็มไปด้วยอาการของความทุกข์ การเกิดก็เป็นทุกข์ ความตายก็เป็นทุกข์ การทำมาหาเลี้ยงชีพเป็นทุกข์ การทรงตัวอยู่ในโลกก็ทุกข์ การพลัดพรากจากของรักก็เป็นทุกข์ การไม่สมหวังในสิ่งปรารถนาก็ทุกข์ หิวก็ทุกข์ ป่วยก็ทุกข์ ปวดอุจจาระปัสสาวะก็ทุกข์ แก่ก็ทุกข์ เมื่อรู้ความจริงในพุทธดำรัสนี้แล้วก็ต้องตีความให้เข้าใจจริงๆว่าทุกข์ยังไง แจกแจงให้ตัวเองเข้าใจถ่องแท้ซะก่อน เมื่อเข้าใจแล้วว่าโลกนี้มันเป็นทุกข์ ต่อไปก็ต้องหาทางพ้นทุกข์ด้วยการปล่อยวาง ไม่ยึดถือโลกเป็นสรณะ